เนาะ อือไม่ทราบมีนี่ต้นน้อยๆเป็นดอกบักหลาย
เนาะ
เอ้ยดอกใช่ป่ะเนาะ นี่เมื่อวานนี้พากันเอาอันนี้ไปแกงแซ่บๆเซอเอาผัก้เสี้ยวถึงหัน
โอ โอ้
เอ้ยกินข้าวแท้กินข้าวว่ะ
เนาะนอยังเกาะนอ
หน่ออ้อย
นออ้อยอ่ะ
หน่ออ้อยดำ นี่แบบนี้นะ
เออแซ่บว่ะนออ้อยอ่ะ
ไปแกงใส่ผักเสี้ยว
โอ้มันก็แซ่บว่ะเนาะ
ผักเสี้ยวอยู่ถึงหันต้นหนึ่ง
อืม ผักบงจะบ่มีแล้วล่ะนี่
ผักบุ้งมันติดแล้วมันบ่มี
มันบ่เกิดเนาะ
อือ
นี่อันนี้อันนี้ก็เกิดบางง่ายนี่นะผักอันนี้นะ
เออยังว่า
บอนแบน
ก็เอาตัวนี้
แซ่บได้บอนนี่นะบอนเต่า
อืม ฮะ
ดอกไม้เพิ่น
เดี๋ยวนะ
เออ กกขี้เหล็กอันนั้นติ กกขี้เหล็กเป็นยาอันติ
เออ
เออ
มันดอกมันงาม
น่ะ
อืม
ไอ้เคยโตอันมีมียังค่อยกระปุกอันนั้นนี่ให้มื้อนั้นก็ให้สิทธิ์ไปปลูกให้คันมีอันแนวพันธุ์ไม่ยังก็ไปเอาไปให้แนวอันเจ้ากาไม่ยัง <laughs> อยู่หั่นก็มีมะม่วงไม่ยังเอาไปยักปลูกมา มะม่วงค่อยกาเอาแกนกานี่ น่ะ อืม มันยักเบื่อมเนาะนี่เนาะ เออแม่นแหละเดินไปอันนี้ไปมันเป็นมุมนี่เด้ไว้ปลูก ห้องฟัง
เอาว่ามัน เจาะห้องน้ำมัน
อ๋อ
มันเลียงต้นไม้นี่มัน
อ๋อ เราห้องน้ำตัวนั้นเราบ่ทันไปเลยไหมน่ะ
บ่ไปกันเดี๋ยวไอ้ตันตัวนั้นเนาะตันขึ้น
เออ เออ เออ
แล้วขุดห้องเดี๋ยวมันน้ำไหลมันซอดออกคุณเดี๋ยว
เออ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  ถ้ามันมีน้ำแบบคือไทยให้นี่
เลียงต้นไม้นี่
คนไทยเพิ่นเฮ็ดอันระบบน้ำเนาะน้ำมะพร้าวมะพร้าวหยังก็ปลูกเรียบ
เออระบบ โอ้ พูดเนี่ย เขาเฮ็ดปล่อยป่าพร้อมได้ของมัน
เออแม่นแหละ
ม่วงกิโลเนี่ย
อืม
มันพวกยาวเลย
อืม
เออแล้ว โอ้ตัดมันก็คงคืน